คุณแม่ปาล์มนะคะถามว่าถ้าลูกพูดช้าแล้วเราคือถ้าพูดช้าหลุดเกณฑ์ไปเลย
ค่ะ อา
อาจารย์แนะนำให้เริ่มภาษาที่สองยังคะ
ยังค่ะน่าจะยังค่ะเพราะว่าภาษาเบื้องต้นภาษาแรกเนาะซึ่งเป็นภาษาสื่อสารที่สำคัญเนี่ยยังไม่ได้
เออ อืม
เราน่าจะเริ่มอะไรสักภาษาหนึ่งก่อน
ให้ได้ให้มันไปได้ก่อน
ให้มันไปได้ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
แต่ว่าบางคนก็ไม่แน่ใจนะคะเขาก็จะมีแบบว่าแบ่งแยกกันชัดเจนแต่ต้องไม่ใช่ใน timing เดียวกันที่พ่อพูดภาษาอังกฤษแม่พูดภาษาไทยแล้วในเวลาเดียวกันแล้วพอถึงแบบเหตุการณ์แบบนี้มันทำให้ยังไงลูกก็จะพูดช้าเพราะว่าลูกไม่สามารถสวิตช์ได้เร็วขนาดนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าพ่อพูดภาษาอังกฤษก็คือพูดภาษาอังกฤษกับลูกอยู่ใน
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
timing เดียวไปเลยแล้วแม่พูดภาษาไทยก็คือ
อ่าฮะ แม่กลับมาบ้านแม่ก็ค่อยพูดภาษาไทยไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ภาษาไทยไป เงี้ยค่ะเขาจะเรียนรู้แบบเข้าใจแล้วมันก็จะจบ full sentence ตรงนั้นรู้เรื่องตรงนั้นแต่ไม่
อืม
ใช่เอามาฟังฟังนี้แล้วก็เอ๊ะแล้วตกลงว่าเราควรจะพูดภาษาไหนก่อนดี
อือฮึ พูดภาษาไหนภาษาไหนเป็นภาษาไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมต้องสวิตช์สมองไปมาไปมาใช่ไหมแต่ว่าให้
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ๆๆ
สมองภาษาอังกฤษไปสมองภาษาไทยไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อา ไป แล้วเวลาเขาโต้ตอบเขาก็จะอ๋อไอ้ sentence แบบนี้ประโยคแบบนี้ไอ้ต้องพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้คือเฉพาะเด็กที่พัฒนาการภาษาปกติใช่ไหมคะแต่ว่าเด็กถ้าเกิดคนที่ปกติแล้วจะเสริมสองภาษาคือให้พูดไทยไปคนนึงพูดอังกฤษไปคนนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเด็กที่พูดช้าอย่างเช่นสมมติ2
ใช่ ใช่ปกติใช่ๆอืม อา อาๆ
ขวบแล้วยังพูดไม่เป็นคำเลยอันนี้ก็อย่าเพิ่งสองภาษาเลยนะคะเอาภาษาเดียว
อืม อืม <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะให้รู้เรื่องก่อน
ให้ดีก่อนเนาะ